สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้มาดึกหน่อยครับเกือบสามทุ่ม นำเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเล่าให้ฟังครับ เอาเฉพาะวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้านี้เลยจะมีเงินเข้าห้ารายการนะครับเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนเท่าไหร่ดูฟังในคลิปให้จบนะครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมครับ วงเงินที่หนึ่งที่จะเข้าก็คือวงเงินรูดซื้อสินค้าใครเคยได้สองร้อยก็เข้าสองร้อยใครเคยได้สามร้อยเดือนก่อนๆวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็เข้าสามร้อยนะครับเริ่มใช้ได้ หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปครับสองร้อย สามร้อยนะครับ วงเงินที่สองครับวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มร้อยบาทต่อสามเดือนรัฐบาลต่อมาตรการออกไปอีกนะครับกรกฎาคมสิงหากันยาก็ได้ใช้ก็จะได้ใช้ร้อยบาทหนึ่งครั้งในกรกฎาคมสิงหากันยานะครับอันนี้วงเงินที่สองนะครับวงเงินที่สามค่ารถโดยสารบขสห้าร้อยนะครับวงเงินที่สี่ค่ารถไฟห้าร้อยวงเงินที่ห้า ค่ารถไฟฟ้านะครับ เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล และก็รถเมล์ขสมกห้าร้อยบาทต่อเดือนนะครับตัวนี้สำหรับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตกทมและปริมณฑลทั้งหมดมีวงเงินเข้า ห้ารายการตามที่กล่าวมามานี้นะครับส่วนวงเงินเข้าในครั้งถัดไปวันที่เท่าไหร่ นะครับก็จะทยอยนำมาอัปเดตเป็นระยะระยะในส่วนของวันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เล่าให้ฟังเฉพาะวันที่หนึ่งกรกฎาคม ไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ